วันที่ไฟเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นครึ่งทางเกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้ ถึงวันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
จากเจ้าชายสุขล้นฟ้าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง ทิ้งอบายแห่งไหลหลง
มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชา คุณพระพุทธ องค์ได้ตรัสรู้ธรรม มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชา คุณพระธรรม องค์ได้นำความสุขมา มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชา คุณพระสงฆ์ องค์ดำรงพระธรรมวินัย ดอกไม้ตั้งใส่พาน เรียงเป็นทาน อยู่สอง ปวงพระ พระนกร ถวายพรทุกองค์เถิด ขอเชิญภิกษุสงฆ์ จงนิมนต์รับดอกไม้ รับไว้เพื่อสุขี จงปราณีพวงข้าเถิด พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มายังภันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มายังภันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิ มายังภันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาสถานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญ
คือกันได้อย่างโยม
แต่บางทีเรามาเรียกว่าคนโง่เขลา เหมือนที่พระองค์ทรงตรัสไว้นั่นแหละ ข้อใดที่ผู้มีปัญญาไตร่ตรองจัดการดีแล้ว ผู้นั้นจะมีแต่ความเจริญสุขสวัสดิ์ในชีวิตทุกข์น้อยที่สุด สุขน้อยที่สุด เพราะทั้งสุขและทุกข์จะเกิดแต่ความพอดีและเพียงพอสุขกายสุขใจเด้อ
สรุป คนโง่ที่น่ารัก คนโง่เป็นคนน่าฮัก คนฉลาดเป็นคนอันตราย ถ้าขาดความดี คนฉลาดถ้าขาดความดีอันตราย เพราะว่าเขาจะทำความชั่วได้หลาย กปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
หนทางที่จะว่ายผ่านวัฏสงสารอันปลดปลง หนทางแห่งพุทธะคือหลีกลดละในโลภหลง และมิใช่อย่างฝุ่นผงที่ปล่อยล่องลอยไปวันวัน หนทางแห่งพุทธะคือทางสายกลางอันเบิกบาน ให้อยู่กับคืนวันคือปัจจุบันอย่างตื่นรู้